การมองขาด ขาดในที่นี้คือความรู้สึกขาดว่าเราขาดบางอย่างเนี่ย ความรู้สึกอย่างเงี้ยคือพลังงานด้านลบ ซึ่งมันจะทำให้กฎแรงดูดใช้ไม่ได้ผลนะทำให้แค่ความเอาจริงใครไม่เชื่อกฎแรงดูดอ่ะไม่เป็นไรเลย แต่การรู้สึกว่าตัวเองขาด การรู้สึกว่าตัวเองไม่มี การรู้สึกว่าตัวเองกลัว สามอย่างเนี้ยมักจะเหมือนบั่นทอนแรงแรงในชีวิตของเรา ดังนั้นถ้าเกิดใครดูอยู่นะคะ ใครที่มักจะขอพร ไม่ว่าจะไหว้พระไหว้เจ้า หรือไหว้แล้ว แต่ถ้าใครขอพรนะ แต่ขอโดยที่ในใจลึกๆรู้สึกว่าตัวเองไม่มีแน่ๆ ไม่ได้แน่ๆ ขาดแน่ๆ กลัวแน่ๆ เดือดร้อนแน่ๆ พวกเนี้ยมักจะทำให้เหมือนแบบปิดกั้นตัวเองไป ดังนั้นแทนที่จะรู้สึกแบบนี้เนี่ย ควรรู้สึกว่าควรจะขอด้วยความสบายใจ ใจที่วาง วางลงแบบฉันไม่ได้เดือดร้อน ฉันไม่ได้ขาดแคลน ฉันไม่ได้กลัว ใจที่สงบแบบนั้นน่ะ จะชักนำสิ่งดีๆมากกว่า ซึ่งก็คือพลังงานด้านบวก